สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของก้อยฟอร์ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามารีวิวนะคะ นอกสถานที่เลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาพบกับกระบะตัวเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบะสี่ประตูตัวเริ่มต้นนะคะในราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก้อยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ก้อยด้วยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เจ้า เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวนี้ สี่ ประตูนะคะ ขนาดแรงม้านะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้ก้อยเพิ่มเติมให้กับอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะคะในชุดของ Wide Body ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะใหญ่กว่าเดิมจาก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดานะคะ จะใหญ่เพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะคะ ตรงนี้เห็นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ มากับฟอนต์นะคะ F O R D นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะอ่า ในส่วนของไฟค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งสามจุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีอ่าเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ และเห็นทั้งชุดนะคะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นชุดเป็น Wide Body ของเขาเลยค่ะทั้งชุดเลยนะคะ มาดูในส่วนของไฟกันบ้างค่ะ ส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ เป็นไฟ Mustang นะคะ แบบสามขีดนะคะ เป็นแบบไฟเต็มระบบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมไฟวิ่งตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็จะเป็นเจ้าไฟ อ่าสลับฉลามสามครีบตรงนี้นะคะ พร้อมกับลูกแก้วในดวงไฟตรงนี้นะคะอ่าตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าจะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้านะคะ หรือจะเป็นสีแดงนะคะ เลือกสีได้เลยนะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของเขาก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว C นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ เดิมๆของเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ มันก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกเนาะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มเติมให้นะคะ ใส่ให้นะคะ เพื่อให้มันเต็มระบบทั้งชุดเลยนะคะเห็นทั้งชุดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงนี้ที่เห็นตีโป่งออกมาอย่างนี้นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุด Wide Body อย่างที่ก้อยบอกทางด้านต้นนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้เลยนะคะ มันจะเพิ่มขนาดจากตัวรถออกมานะคะ เพิ่มมาอีกสองนิ้วเลยทำให้รถมีมิติแล้วก็ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ทั้งชุดของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาดหกนิ้วเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นยางมัทเลนนะคะ ตัวนี้นะคะที่วิ่งลุยนะคะ เท่ๆแล้วก็ลุยได้อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ เป็น offset นะคะลบสี่สี่นะคะ ตัวนี้คือกางออกมานะคะ ให้ดู ให้เข้ากับมิติของตัวรถคือทำให้ดูรถดูกว้างใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับข้างในค่ะ เราใส่ชุดเป็น Profender นะคะ พร้อมชุดยกนะคะ ก้อนอ่าก้อนยกเพิ่มอีกสองนิ้วนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้จะแม็กจะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นยางขนาด สามสิบสาม นะคะ ทับ สิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ ก็คือเป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนอื่นกันบ้างค่ะ ของเขานะคะในชุดของ Wide Body นะคะ ตรงนี้ก็จะมีครีบนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นครีบ อ่าเพิ่มมีมิตินะคะ รวมทั้งไฟค่ะ ตรงนี้นะไฟนะคะ ก็ก็จัดการใส่ให้ทั้งครอบแบบนี้เลยนะคะ ครอบเข้าไปแล้วก็เป็นไฟวิ่งแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของสติกเกอร์ค่ะอ่าสติกเกอร์ลูกค้าเลือกแบบไม่มากนะคะ ตรงนี้น่ารักน่ารักก็จะเป็นตา Ranger นะคะ ธรรมดานะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบนะคะ ออกแบบเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตัวชื่อลูกค้าเองไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเองนะคะ ก็สามารถเลือกแบบให้ก็ติดตั้งได้นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ เราก็มีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ ให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ ไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังที่ก้อยบอกนะคะ ตรงนี้เพิ่มความเป็นมิตินะคะ อ่า ให้กับตัวรถนะคะ มาดูในส่วนของไฟท้ายค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็น แอล อี ดี นะคะ รูปตัว C เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นไฟเต็มระบบของเราไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือว่าจะเป็นหลังนะคะ รมดำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของกาบท้ายค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น F O R D ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกาบท้ายใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ช่วยเพิ่มทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ให้ดูมีมิตินะคะ ในส่วนของเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวนี้นะคะมันก็จะไม่มีกันชนเนาะ ก็จะใส่ให้นะคะ เป็นเป็นกันชนเหล็กท้ายนะคะของ ที เอ็น ที นะคะ เป็นแบบสปอร์ตเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ค่ะ ที่เราติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก้อยจะพามาชมในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างค่ะ โอเค ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะเลือกเปลี่ยนนะคะ จากเดิมนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นจากเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะคอนยักนะคะ ตรงนี้ลูกค้าถ้าต้องการเพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านข้างประตูนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าจอค่ะ ตรงนี้นะคะ จากเดิมนะคะ หน้าจอเดิมของเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ก็จะเป็นขนาด สี่ นิ้วเนาะ ก็จะจัดการใส่ให้เป็นจอ Android แบบ แปด นิ้วกันเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยในส่วนของเจ้า Ford ของเราทุกรุ่นนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า power อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเดิมนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูคันนี้นะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะต้องการแต่งเป็นแบบเมกันแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นไลฟ์สไตล์ในในแบบที่ลูกค้าเองต้องการนะคะ ไม่ว่าลูกค้าสนใจเป็นส่วนลดนะคะ หรือโปรโมชั่นชุดแต่งยังไงนะคะ ลองทักลองโทรลอง ติดต่อเข้ามาหาก้อยดูนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะคะ ช่องเพจ Facebook ของก้อยนะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของก้อยนะคะ ถ้ายังไงลองลองทักลองโทรเข้ามาคุยกับก้อยดูนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับ อี พี ต่อไปจะมีอะไรนะคะนะคะ ก็จะพาไปแนะนำกับเจ้าตัวไหนนะคะ ฝากติดตามแม่ก้อยด้วยค่ะ ส่วน อี พี นี้นะคะ สวัสดีค่ะ พอเบียร์เดินเข้ากล้องปุ๊บกูลืมเลย พูดไม่ดีเหมือนตอนแรกเลยอะ